ไม่ต้องปั้มตามกูหรอกพวกมึงกระจอก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นเกมนี้นะคะ
พี่บ้าวพี่บ้าว
โหลดมาแค่ App Store นะคะทุกคน ก็จะเข้ากันไปเลยนะคะ
พี่บ้าว
เข้า
พี่บ้าวพี่บ้าว
เราก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ Roblox นะคะ อันนี้เราไม่ได้มาเล่นให้คนนะเราแค่มาแนะนำนะคะ
สวัสดีนั่งชิวลิงหาใจ นั่งยิ้มหน้าต่างไฟ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนในเกมอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อนในเกมนะคะ
เปิดใหม่ดี
เยอะมากเลยนะคะทุกคน
เปิดใหม่ดิมึงอะ
อันนี้ก็จะเป็นด่านนะคะ ให้เราเลือกนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
อันนี้ก็ คือด่านประจำนะคะที่เราเล่นนะคะ ก็จะเป็น
เช็คค่ะอีดอก
ด่านเข้าแอบเข้าบ้านคนอื่น แล้วก็ด่านไปเมืองนอกแล้วก็ด่าน
หนึ่ง
บ้านหลังใหญ่แล้วก็จะเป็นเครื่อง ระเบิดนะคะ มหา ประ ลัย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นเกมผี เกมผี แล้วก็คนส่งพิธาแล้วก็มินิเกม แล้วก็เกมผี แล้วก็ map บ้าน แล้วก็เกมผี แล้วก็เกมกระโดด แล้วก็ map บ้าน แล้วไอเกมผี แล้วก็เกมกระโดดนะคะ แล้วก็จะเป็นโหมดฆาตกร แล้วก็เกมผีนะคะ อันนี้ก็จะเขาจะให้เรื่องเยอะแยะนะคะ มีทุกรูปแบบนะคะ ดีกว่าเกมอื่นทั้งนั้นนะคะ ให้ทุกคนโหลดที่ App Store นะคะ